เฮ้ยเบื่อจังแฮะวันนี้วันหยุดทั้งทีไม่มีอะไรทำเลย
โอ้ยแอปนี้มันดีโคตรๆเลยนะ
โอ้ย
ใช่
เว้ยแอป
แอปอะไร
ใช่ดี
ตัดต่อ
แล้วเนี่ยผม
โคตรๆเลย
ใหม่
เสียดายด้วยถ้าจะโหลดตั้งนานแอปอย่างเนี้ย
แอปใหม่ปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาใหม่ด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะกระทำอะไรกันอะแหมแอปใหม่นะเนี่ยดีจริงๆแอปใหม่เหรอโอ้สวัสดีครับแอปใหม่ที่ว่านี่คือแอปอะไรเหรอครับ
เอาเจ้าหนูเอ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ยมันก็คือแอป Blaze ยังไงเล่ามือใหม่ไม่มีทักษะทำคลิปไม่เป็นตัดต่อคลิปใช้เวลานานใช้แอป Blaze เลยเพียงแค่10 วินาทีก็ได้คลิปเอฟเฟกต์สวยๆพร้อมเพลงแล้วและจะบอกไปเลยนะเอฟเฟกต์มีการอัปเดตเรื่อยๆด้วย ดีดีดูคลิปดีเลย ตลกฮาด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์ Blaze ก็จะมีหลายเอฟเฟกต์มากๆเลยนะเดี๋ยวฉันจะหาอันแบบเท่ๆทำให้ดูนะฉันจะเอาอันนี้แล้วกันนะ One Piece Shining S เอานี่แหละเท่จัดๆกดทำวิดีโอไปเลย จากนั้นแกก็เลือกรูปอย่างเงี้ย2 อันฉันมี2 อันฉันก็เลือก2 อันกดยืนยันขอดูสักครั้งก่อน 7K โคตรเท่เลย เป็นไงไมกี้ สนใจยังกดทำวิดีโอไปเลยเขาบอกว่าจะรอไม่เกิน10 วินาทีไหนเรามาดูจับเวลากันดูดิ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็สามารถให้ดาวแอปได้ให้ไปเลย5 ดาวแม่งโคตรเฟี้ยวจากนั้นคุณก็สามารถโพสต์ลงที่ไหนก็ได้ให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ได้นะ
และนอกจากนี้นะครับยังมีเอฟเฟกต์วันสงกรานต์อีกด้วยนะครับก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับอย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคนไม่ได้เล่นสงกรานต์แบบผม สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ Blaze ได้เลยนะครับ BLAZE นะครับแล้วก็พิมพ์ตัดต่อไปหน่อยก็ดีนะครับจะได้ขึ้นมาอันแรกนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับก็เป็นแอปใหม่มาแรงโคตรๆนะครับก็สำหรับ Android เท่านั้นนะครับ iOS ใช้ไม่ได้นะครับผมหรือสำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์หรือขี้เกียจค้นหานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะฮะ
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft อีกเช่นเคยครับอยู่กับผมไมกี้คนเดิมฮะและวันนี้เราจะทำการเล่นเป็นน้องแมวป่าหนึ่งวันในเกม Minecraft ครับผมและวันนี้เราต้องหาเจ้าของเราให้เจอด้วยนะครับนะนี่คือภารกิจย่อยๆของผมนะครับถ้าผมเจอเจ้าของผมจะให้บล็อกเพชรเขาประมาณ5บล็อกนะผมเพราะผมมีอยู่5บล็อกเท่านั้นเองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้จะเป็นของที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผมนะครับผมนะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะทำการตัดต้นไม้แล้วก็ ออกตามหาเจ้าของของเรากันนะครับโอ้มันจะมืดแล้วพอดีเลยอ่ะ มันจะมืดพอดีเลยเดี๋ยวถ้างั้น ผมว่าผมจะไปเมืองที่ใกล้ที่สุดในที่ผมอยู่แล้วกันนะมันก็คือเมืองทะเลทรายทางซ้ายมือนั่นเอง นี่ขอหาไม้ก่อนเพราะว่าผมไม่อยากจะเป็นตัวเกะกะของ เจ้าของของผมนะครับผมเลยจะทำการคราฟพวกชุดพวกไม่ใช่ชุดดิคราฟพวกที่ขุดพวกตัดไม้แล้วก็ดาบไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าจะช่วยเขาสู้ด้วยเวลาเขาเจอ monster หรือว่าเขาจะหาบล็อกเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้มันใช้ไม่ได้ World Edit มีอยู่งั้นผมจะขุด หินแล้วกันนะครับทุกคน โอ้แย่จังลืมว่ามี World Edit อยู่ผมใช้ที่ขวานไม้ไม่ได้ทุกคน เศร้าจัด โอเคเราจะเอาไม้เอาหินประมาณแค่นี้นะครับจะขึ้นข้างบนกัน ได้แล้วโอ้มันมืดอ่ะ เดี๋ยวรีบไปดีกว่าครับทุกคนก่อนที่ monster จะมา หาผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่า monster จะสู้กับแมวหรือเปล่านะผมไม่น่าผมคิดว่าไม่น่าจะมันไม่น่าจะตีแมวนะ ไป แมวป่าจงเจริญ เฮ้ยตรงนั้นมีไก่ เรารอดแล้วเว้ยเรารอดแล้วเว้ย มันเลยเจ้าไก่ กัดแม่ม <laughs> ผมขอเอาไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะไม้ที่ตัวมีน้อยมาก เอาไม้ตรงนี้ไปนะครับทุกคน เก็บครับขอบคุณมาก มิวแทนมาจากไหนเฮ้ยผมต้องเข้าหมู่บ้านแล้วจริงๆกันแหละชิบหาย มาจากไหนวะเนี่ย โอ้มันจะตามผมด้วยนะ แม่นึกว่า monster จะว้าวมีปรสิตด้วยฮะแมงมุมก็มีหมู่บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ ฮัลโหลเหมียว เหมียว มีใครอยู่ไหมเหมียว เฮ้ยเหมือนเห็นคนแวบๆว่ะทุกคนเฮ้ยชิบหายโอ้ ยังไงเนี่ยไม่นะไม่นะขออยู่ในน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำไม่รอด โอ้ยมีปรสิตด้วยเหรอ ผมจะตายแล้วผมต้องเรียกร้องช่วยบอกเขา เหมียว ช่วยด้วย เสียงอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย เหมียวช่วยด้วย ช่วยด้วยเหมียว ชิบหายแล้วผมจะให้เขามาช่วยยังไงวะ ฮัลโหลเหมียวช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ผมเจอคนผมเปิดประตูไม่ได้อ่ะผมเป็นแมวชิบหายแล้วมันมาแล้วเปิดประตูเมียวเมียว เมียวแล้วไม่แล้วมันจะมาแล้วเร็วเฮ้ยมาแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะช่วยผมสู้ได้นะ เมียว เมียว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  ดูดิเขาจะช่วยผมสู้หรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ยเขามีธนูด้วยว่ะ ยิงมัน ยิงให้มันแม่นๆหน่อยดิเหมียว เฮ้ยเหมือนปรสิตจะโมโหนะครับทุกคน เฮ้ยโคตรเอาอ่ะคนนี้โคตรเอาอ่ะโคตรเก่งอ่ะเฮ้ยผมจะอยู่กับคนนี้ด้วยกันนะทุกคนแต่ว่าผมจะหาอาหารจากที่นี่ก่อนดีกว่า อาหารมีอาหารไหมเมียว เมียว เมียว เฮ้ยทุกคนเหมือนเขาจะเลี้ยงผมนะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอ้บ้านเขาดูดีมากๆเลยเนี่ยมีทีวีด้วยแฮะผมมีที่ปลาด้วยเฮ้ยเขามีแมวเอ้ยเขามีอาหารแมวให้ปลา เหมือนคนนี้เขากำลังจัดบ้านอยู่ด้วยครับทุกคน โอ้ห้องเขาเยอะนะเนี่ยแบบแปลว่าเขาอยู่กับใครเนี่ย เมียว โอ้โห นี่ให้โอ้โหอยู่กินได้ทั้งเดือนผมบอกเลยว่าอยู่บ้านนี้สบายสุดแล้ว ผมว่าผมต้องหาไม้ให้เขาก่อนอะ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะทำป้ายให้เขาหน่อยนะ ให้เขาอ่านนะครับ เพราะว่าผมอาจจะใช้ภาษาคนได้แต่พูดเป็นภาษาคนออกไปแบบให้เขาฟังไม่ออกนะครับผมจะเขียนว่าผมอยากอยู่บ้าน กลับ คุณด้วยดูดิว่าเขาจะให้ผมทำอะไรบ้างนะครับถ้าอยู่บ้านเขา เมียว ดู เฮ้ยเหมือนเขาจะอ่านนะ เฮ้ยเหมือนเขาจะ ผมต้องทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมต้องเขียนเฮ้ยเสียงอะไรระเบิดอ่ะ เอาช่างมันเดี๋ยวผมเขียนก่อนนะครับ ผมต้องทำอะไรบ้าง เหรอ เฮ้ยเขาจะเขียนภาษาแมวมาให้เราใช่เหรอ กินงำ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  เฮ้ยอยู่ได้ว่ะ เฮ้ยแปลว่าอยู่ฟรีแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยสบายจัง เฮ้ยเหมือนเขาเขียนเพิ่มว่ะ เขาเขียนเพิ่ม <laughs> เขาใช้แมวซักผ้าหรือเปล่าวะเนี่ยซักผ้านี่มีฮานะผมบอกไอ้บ้าแมวซักผ้าไม่ได้เฟ้ย แล้วห้องผมจะอยู่ห้องไหนวะเนี่ยผมขอเขาอยู่ได้ไหมเนี่ยไม่เอาชั้นใต้ดินนะแบบอยู่แบบหน้าบ้านอย่างเงี้ยไม่เอานะ ผมจะนอนปุเฮ้ยนอนตรงนี้ก็นอนได้นะจริง ตรงนี้ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย ขอหลับหน่อยแล้วนะต้องตื่นนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ด่าผมก็ได้นะผมมาเล่นอย่างเงี้ย นอนตรงนี้หน่อยนะโอ้ยผมติดอะไรเนี่ย เมียว เหมียว เหมือนเขาจะเรียกเราไปไหนอะ เหมียว เขาบอก แต่ต้องช่วยอะไรหน่อยต่อตอนฉันไปทำอะไรนายก็ช่วยไปกับฉันนะเฮ้ยได้เลย เมียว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  ผมจะยักคอนะครับเพราะว่าแบบพยักหน้านะครับเพราะว่าอาจจะแบบพาผมไปได้ นี่คือห้องน้ำเฮ้ยห้องผมโอ้ก็ได้อยู่นะมันเหมาะห้องแมวดีนะครับ แล้วผมจะ มีแค่นี้เองเหรอ เมียวเดี๋ยวผมขอถามไว้ มีอะไรให้ผม ช่วยไหมละกันนะครับทุกคน มันน่าจะได้นะ เขาพิมพ์มาแล้วเขาพิมพ์มาแล้ว เขาจะเขียนว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอเช้าก่อนนะโอ้ยต้องรอเช้าด้วยเหรอแต่ว่าต้องไปนอนใช่ไหมเนี่ย ผมจะไปนอนที่ไหนอ่ะ เขาพิมพ์ตอบปะ จะไปตกปลา โอ้จะไปตกปลาเวลานี้อ่ะนะ บ้าจริง หรือว่าไปตอนมืดเว้ยงั้นผมไปนอนก่อนดีกว่านะ เขาทำห้องนอนให้ด้วยทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอขุดนี่ออกนะเพราะจะได้แบบสวยงามนะห้องเรา โอเค ประมาณนี้น่าจะโอเค ตรงนี้อะ โอ้ห้องโคตรใหญ่อะเดี๋ยวผมนอนก่อนนะนอนได้ไหมเนี่ย นอนไม่ได้ด้วยแฮะ นอนไม่ได้อะ บ้าจริง ผมต้องขอเตียงเล็กๆเขาได้ปะเนี่ยห้องเตียงมันใหญ่เกินจนนอนไม่ได้อะมันแข็งอะเตียงแข็งเกิน ห้องล่างมีห้องนอนไหมที่นอนไม่มีวะ เหมือนเขาเพิ่งจัดห้องบ้านใหม่ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ นี่ห้องนายอันนี้นี่ผมจะเก็บไว้ดีกว่านะครับ นี่รอคุณอะไรเนี่ยมิสเตอร์หอมจิ๋มเหรอ หอมจิมเอ้ยจิ๋มอะไรวะเนี่ยจิมดิแหม หรือว่าผมถามชื่อเขาก่อนดีไหมเผื่อเขาไม่ได้ชื่อนี้ก็ได้ ต้องถามเขาด้วย คุณชื่ออะไร แล้วทำไมอยู่ คนเดียวผมถามอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนนะจะได้ มีเขาเรียกอะไรจะได้รู้เรื่องราวของเขาหน่อยเขาจะพิมพ์แล้วว่าจะพิมพ์แล้ว เฮ้ยนอนได้ด้วยนอนก่อนแล้วกันนะ ตอนเช้านะคุณหอมจิม โอ้ ตอนเริ่มโอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย นี่น่าจะเป็นตี 5นะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นอะไรเนี่ย ฉันชื่อการที่มาอยู่คนเดียวเพราะโดนแฟนบอกเลิกอุ้ย ฝนตกเหรอวันนี้ เอาจะไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไงอะ ผ่านละ โอ้แต่เรื่องเขาน่าเศร้ามากเลยเนี่ยแฟนโดนอยู่คนเดียวเพราะว่าโดนแฟนบอกเลิกโอ้เศร้าเกินไปแล้ว ถ้าตื่นแล้วไปเจอกันที่หน้าบ้านของฉันนะเดี๋ยวรอ ไปทุกคนเราจะไปหาเขากันนะ เมียวคุณการครับ ฮัลโหลโอ้เขานั่งอยู่ด้วย คุณการนั่นเป็นอะไรกันอะเมียวเมียว ฮะฮะ ฮะ เฮ้ยคุณการเขาจะสู้กับมันนะผมว่าผมต้องช่วยเขาไหมเนี่ย เอายังไงดีทุกคนผมจะช่วยเขาดีไหม ต้องช่วยแต่ว่าเราโดนเขาช่วยมาแล้ว ผมจะ เฮ้ยคุณการเข้ามาแล้ว เปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยเขาให้ของผมด้วย อุ้ย ผมใส่ชุดเกราะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้ด้วยเว้ย กินเลยงำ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  เปิดประตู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 ไปทุกคน let's go ดึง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 โอ้ยโอ้ย บ้ามี creeper ยักษ์ คุณการระวัง โอเคผมขอ กัดไปพวกนี้ก่อนนะ เฮ้ยผมเข้าไปหาเขาไม่ได้ไอ้ยคุณการระวังมันระเบิดนะตัวเนี้ย แมวแมวนั่นไง จิบกายแล้ว บ้านคุณกันโอ้ ไม่โอ้ ดีได้กินแอปเปิลทองเข้าไปถ้าไม่กินนี่จบเลย ไอตัวนี้จะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย ถ้าผมมีธนูหน่อยผมก็จะดีมากกว่านี้นะ โอ้ยมันจะเอาผมแล้วโอ้ย ได้แค่นี้เองเหรอปะ มันชนเอาหัวชัยเข้ามา โอ้ยตัวนี้เข้าไปไหมโอ้ยพี่คือปรสิตตามมาด้วยโอ้โหอันนี้มันอะไรวะเนี่ย นี่ไง โอ้ยคุณการช่วยผมด้วย เมียวเฮ้ยคุณการไหนนี่มันท่าดูดไม่ โอ้โหดีนะเรานอนไว้ที่นี่ save ไว้ที่นี่โอเคยังไปสู้กับเขาได้อยู่ โอ้บอกเลยว่าแมวอ่ะไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวทุกคนแมวมันมี9ชีวิตครับโทษที นี่แหละครับที่มาโอ้ยปรสิตไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าปรสิต ที่ผ่านแล้วฝนก็ตกอีก ผมจะไปตกปลาคุณการยังไงวะเนี่ย นี่เนี่ย ออกไปจากเมืองนี้เว้าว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  นี่อะไรอ่ะอี คุณการเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ อะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คุณการ เดี๋ยวผมต้องพิมพ์ไหม ทำไมไม่เข้าบ้าน ฝนตกอยู่ ระวังเป็นไข้นะ ผมได้เขียนไปนะ โอ้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเวลานี้ปลามันจะเยอะกว่าเวลาปกตินะครับเวลาฝนตกอย่างเงี้ยปลามันจะขึ้นมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะนอกจากเวลาตอนมืดอะผมรู้อย่างเดียวว่าเวลาตอนมืดปลามันจะขึ้นมาเยอะนะครับ ไหนดูเขาจะเขียนอะไรอะ เหมียว วันนี้ต้องออกไปหาอาหารนะถ้าไม่ ออกไปหาอาหารก็ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินก็บ้าแล้วนกปลาที่เขาให้มาดิ อาจจะเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้ <coughs> เขาจะเขียนอะไรอะ เอ๋ ปลาที่ฉันให้นายมันคือสุดท้ายอ๋อมันคือ มื้อสุดท้ายเหรอ ว้าวว้าวคุณการเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ว้าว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 โอ้ยโอ้มันเป็นพิษกินก่อน ผมจะออกไปหาอาหารยังไงเนี่ย ทะเลทรายอย่างเงี้ยหายากด้วยดิ นี่เนี่ย นี่ ยิงมันคุณการ สวยมากครับ ทีเดียวอีกทีเดียวโอ้ยยิงไม่ได้เหรอวะเนี่ยเฮ้ยช้าพอดีเลย แจ่มแจ่มโบะ โอเคหมดแล้วเฮ้ยแต่คุณการตรงนี้มันก็เป็นอาหารได้นะเนี่ย ไปเราจะขอที่ตกเบ็ดเขาดีไหมผมจะช่วยเขาตกเบ็ดด้วยดีกว่ามา ขอตกปลาหน่อยครับหูเขารู้นะเนี่ยเหมือนเขาอยู่กับผมมานานแล้วเขาจะเริ่มเข้าใจผมภาษาผมละ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะแข่งตกปลากับแมวนะครับวันนี้คนมาแข่งตกปลากับแมว มาเลยคุณการน่าจะก็เข้ามาสิ ดี ผมนี่มือนี่ไงผมมืออาชีพตกปลาเข้าใจไหม เรียกผมว่าแมวนักล่า เฮ้ยคุณการเหมือนเขาจะได้เฮ้ยเขาได้ปลาอะไรอ่ะเมื่อกี้ ปลาสลิดเปล่าวะ นี่ผมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ากลัวเป็นไข้จริงๆเลยเนี่ย แล้วทำไมตรงนี้ฝนตกทำไมอีกฝั่งไม่ตกวะเนี่ย สภาพอากาศแปลกๆวะ เฮ้ยผมได้อีกแล้ว เฮ้ย name tag เฮ้ยคุณการ คุณอาจจะ ตั้งชื่อผมได้แล้วเนี่ย ผมยิ่งไม่มีชื่ออยู่ด้วย คุณจะตั้งให้ชื่อให้ผมว่าอะไรอ่ะ ดูดิว่าเขาจะตั้งชื่ออะไรให้ผมนะครับเรามาดูกัน เขาจะตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะตั้งชื่อให้นายว่าไมกี้เฮ้ยไมกี้เหรอชื่อนี้ดีให้ได้เลยนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปในบ้านก่อนนะคนไหนๆผมก็ได้เจ้าของแล้วผมจะให้บล็อกเพชรเขา5บล็อกไปเลยนะอาจจะทำให้เขารวยแล้วเขาไปซื้ออาหารได้อีกนะครับแต่ว่าผมจะขอเซอร์ไพรส์เขาในบ้านนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนว่าผมจะทำยังไงดี ชิบหายละ เขาจะรู้ปะเนี่ย ไปถึงนะไปถึงนะ นี่คือของขวัญ ที่เลี้ยงผมไว้ เข้ามาแล้วชิบหายแล้วเข้ามาแล้วทุกคนเอาไงดีอะ ผมต้องเซอร์ไพรส์เขาปะ เมียวเมียว เขาเข้ามาเลยดีกว่า นี่เป็นไง ที่เลี้ยงไว้นี่คือของขวัญที่เลี้ยงไว้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เขาจะให้อะไรผมอีกอะ ผมว่าผมจะอยู่บ้านนี้แหละบ้านแสนสุขแล้วผมจะช่วยเขาทำมาหากินด้วยแล้วกันนะเราอยู่ให้ฉันเลยเหรอ ใช่ ใช่ผมให้หมดเลยหมดทั้งหมดเลย หมดเลย คุณจะได้มี เงินไปซื้ออาหารกิน ไว้ตุน ของ ในช่วงหน้าหนาวนะ หน้าหนาว น่าจะเข้าใจนะ คุณจะได้มีเงินไปซื้ออาหารกินไว้ตุนของในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าช่วงหน้าไปหน้าจะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วพอดีนะครับทุกคนนะ โอเคผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนยังไงผมก็ได้เจ้าของแล้วนะครับแล้ว ผมก็อุ๊ยเขาบอกเลยขอบคุณมากมากมากเลยโอ้โหผมก็ยินดีเหมือนกันนะครับขอบคุณที่เลี้ยงผมไว้นะครับโอเคผมจะนอนที่นี่นะครับคืนนี้นะครับ นอนหน้าทีวีนี่แหละ โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กด love นะครับอยากให้ทำ story อะไรอย่างนี้อีกก็บอกกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมและก็คุณมิสเตอร์การใช่ไหมครับ เห็นไหมเขาจะยกยักคอเลยแปลว่าเขาเริ่มเข้าใจภาษาของแมวแล้วโอเคพอตอนนี้ก็ bye นะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ